ครับผมพี่ภูมิใจ
สวัสดีครับผมชื่อพี่ปูปู
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเด็กๆ
มาตามล่าสัตว์ประหลาดในป่าอเมซอน
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยแล้ววันนี้ เราจะได้ตัวอะไรกลับบ้านไปบ้าง ไปกันเลยไหมอยากไปไหมไปเลย
ไม่รู้อ่ะ
let's go เราต้องช่วยกันหา อุ้ยอันนี้ตัวอะไรครับภูภูมิ นี่คือตัวอะไรครับภูภูมิ ภูภูมินี่ตัวอะไรครับเจอแล้ว
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เห็นไหม นี่ครับ
เฮ้ยหนูเจอตัวหนึ่งแล้ว
ไหน นี่ตัวอะไรครับพี่ภูมิใจ
ปลาฉลามหัวค้อน
โอ้โหแล้วมันไม่มีน้ำแล้วมันทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ครับ
หลายตัว ไม่รู้
ไปดูสิมีตัวอะไรอีก มีไหม
ไม่มี
ไม่มีไปดูทางนู้นดีกว่า เจอแล้วครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ปีศาจ
ปีศาจอะไรลูกโอ้โห งูอนาคอนด้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใจ วันนี้ก็เจอ
มันยอดมาก
อันนี้ตัวอะไรลูก
อันนี้ตัวมังกรสองหัว
โอ้มังกรสองหัว มังกรสองหัวไหนแม่ดูสิ โอ้โหนี่มังกรสองหัว
ส่วนตัวนี้เป็นกอริลลา
เจอแล้ว แล้วอันนี้ตัวอะไร
เจอก็
กอริลลา
กอซิลล่า
อันนั้นเราหาเจอตรงต้นกล้วย
อ๋อภูภูมิเป็นคนหาเจอเหรอแล้วอันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
งู
งูอนาคอนด้าใช่ไหม
เป็นงูคอนด้า
อ่ะ ค่อยๆเดินไป เอ๊ะ ไม่เห็นตัวอะไรอ่ะมันเกาะอยู่ ที่ต้นกล้วยทางนู้นภูมิใจภูภูมิไปดูดีกว่า ตัวอะไรครับ เนี่ยตัวอะไรครับเนี่ย
กิ้งก่า มังกร
มังกรมีปีกด้วย ไป พ่อใส่ ถุงไว้
คาโน
คาโน
ใช่
โอ้โหกินเนื้อหรือกินพืช
กินเนื้อ
ไม่เจอสองตัวนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรครับ
มังกรกับฉลาม เอาไป
ไปดูสิ
ตัวกองเขียวอยู่เห็นมันกัดฉลามอยู่อ่ะ
หรอ อุ้ยแม่เห็นตัวอะไรเขียวๆ มันเป็นงูเขียวหรือเปล่า อุ้ยตัวอะไรมันเกาะที่ต้นกล้วยอยู่
ไม่รู้ชื่อ
ฉลาม
สัตว์ประหลาด มังกรมีปีกด้วยเนี่ยแม่เห็นตัวอะไรเขียวๆเกาะอยู่ตรงนี้ไม่รู้งูเขียวหรือเปล่าพี่ภูมิใจมาดูสิครับนี่
มีชื่อว่ากิ้งก่า
โอ้ยกิ้งก่าหรือว่าอีกัวน่าเนี่ย มันเขียวๆเหมือนกันเลยอะ
กิ้งก่าชอบคาน
ต้องช่วยกันดูนะเด็กๆ
หนูเจอตัวหนึ่งแล้ว หนูเจอเยอะกว่าน้องอีก
อันนั้นตัวอะไรมาให้แม่ดูสิโอ้โหปลาฉลามน้ำแห้งตายแล้วสมั้ง
ปลาฉลามนี่
ตัวอะไรครับ น้องภูภูมิ
กัด เจอ มันอุด ก็เห็นกัดกันอยู่เหมือนเดิม
โอ้มันกัดกันอยู่ตัวอะไรอ่ะอ๋อมันกำลังกินหนูนั่นเองนี่คือตัวอะไรเนี่ย
หนู
ไดโนเสารัสเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
นะ
ดูสิ ไม่มีแล้วมั้งเด็กๆ มันน่าจะหมดแล้วแหละ เราพอแค่นี้กันดีกว่า นะ เดี๋ยวเรามาตามหากันใหม่
แม่ฟ้าเจ๋จำได้มีตัวอะไรบ้าง
ยังไม่ครบเหรอ ยังขาดตัวอะไรครับ
ใช่ หนูจำไม่ได้อะ
เดี๋ยวเรามาตามหาใหม่ดีกว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนเอามา bye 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 ก่อน
บ๊าย
อย่าลืมอะไรเอ่ย
บายอย่าลืมกดไล
กดไลค์
ค์
กดแชร์
กดแชร์ subscribe
กดจับ
bye bye
ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะ
ตามช่องของพวกเรา นะคะ